โฉมปัจจุบันอยู่พูดง่ายๆนะครับโฉมปัจจุบันอยู่อายุยังไม่เยอะแล้วก็ราคาเข้าถึงจับต้องได้เข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นกิโลเป๊ะมากนะครับไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับยางใหม่ตลอดเวลาแน่นอนว่าสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนอยู่แล้วรถพวกนี้มันรู้ประวัติอยู่แล้วนะครับขี่เลขตัวถังเข้าไปในศูนย์นี้ก็จะเจอแบบละเอียดยิบ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ผมก็น่าจะอยู่กับล็อตท้ายๆแล้วนะครับของร้านเรานะครับซึ่งเป็นรถที่ขายดีมากๆนะขายจน เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับซึ่งก็แล้วแต่สภาพกันไปนะครับราคาถูกราคาแพงตามสภาพตามไมล์ กันว่ากันไปนะครับซึ่ง Fortuner โฉมนี้เอง ก็แน่นอนนะครับหลายคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถของ ผู้บริหารธนาคารที่หมดอายุสัญญาเช่ามามาเป็นหลุดมาเป็นมือสองนะครับผมอยู่กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ ล็อตพูดง่ายๆคือล็อตที่อาจจะไม่สูงกว่านี้นะครับก็ขายออกไปเกือบจะหมดแล้ววันนี้ผมน่าจะเป็นล็อตที่ ไม่น้อยนะช่วงนี้นะครับ ไม่อยู่ประมาณสักแสนห้านะครับ แสนห้าไม่เกินแสนกลางอะพูดง่ายๆก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งซึ่งวันนี้คันนี้ผมอยู่กับผมละไม่ประมาณแสนห้าสนนราคาที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถกลุ่มนี้ก็คือ อ่าเป็นรถกลุ่ม PPV ที่อายุยังไม่ไม่เก่ามากก็ถือว่าเป็นโฉมยัง ยังโฉมเป็นโฉมปัจจุบันอยู่พูดง่ายๆนะครับโฉมปัจจุบันอยู่อายุยังไม่เยอะแล้วก็ราคาเข้าถึงจับต้องได้อาจจะไม่ใช่รถที่สวยจ๋ากิ๊บทีเดียวแต่เป็นรถที่ประวัติดี นะครับพร้อมใช้ทุกอย่างนะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันเข้าศูนย์ตลอด เข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นกิโลเป๊ะมากนะครับไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับยางใหม่ตลอดเวลานะครับไม่มีโล้น ดังนั้นละรถกลุ่มนี้คือ เป็นรถที่ขายดีนะเป็นรถที่ขายดีมากๆขออนุญาต confirm สภาพกันก่อนนะ confirm สภาพก่อนเหมือนเดิมเช่นเดิมทุกคลิป ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ดีเซลนะครับขับหลังนะครับขับเคลื่อนสองล้อขับหลัง เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับเก็บงานเก็บสีมาให้เรียบร้อยหมดละริ้วรอยก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเก็บสีมาให้แล้วนะ นี่ตัวนี้ก็เป็น รถ PPV ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ ประหยัดทั้งเรื่องของราคาและก็ประหยัดในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมัน นะครับเพราะว่าจะเป็น เป็นเครื่อง ซีซีน้อยสุดนะครับที่โตโยต้าใช้อยู่ก็คือบล็อกเครื่อง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า ตัวนี้ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราเร่ง ที่ดีมากแต่พอใช้ได้ นะแต่พอใช้ได้เพราะว่าถ้าใครเคยขับถ้าใครเคยเคยขับเครื่องใหญ่อย่างตัว เค ดี สามจุดศูนย์ หรือ จี ดี นะ หนึ่ง จี ดี สองจุดแปด เนี่ยแล้วมาขับตัวนี้จะรู้สึกว่ามันอืดแต่ถ้าใครเคยขับรถที่แบบไม่เร็วมากอยู่แล้วตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะอย่างน้อยมันก็มี Paddle Shift นะครับ Sequential แล้วก็มี Power Mode ช่วยก็พอจะตอบโจทย์ได้บ้างนะครับในราคาที่ พูดง่ายๆก็ ประหยัดไปเกือบครึ่งหนึ่งอะนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเพราะรถใหม่มันก็ล้านสี่แสนนะครับล้านสี่แสนก็เหลืออยู่แปดแสนกว่าบาทก็เกือบเกือบครึ่งครึ่งนะก็ประหยัดเข้าถึงจับต้องได้แล้วก็รถพวกนี้จัด ได้ทุกเขาเรียกว่าจัดได้ทุกกลุ่มเครดิตขอให้ไม่ติดนะครับอาจจะมีอาจจะไม่มีเครดิต หรือมีเครดิตดีหรือมีล่าช้าอยู่บ้างสามารถจัดได้หมดเลย นะครับซึ่งบางทีรถ บางกลุ่มบางแบรนด์อาจจะจัดแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งละ โตโยต้าเองเนี่ยเขาเป็นแบรนด์หลัก ซึ่งสถาบันการเงินก็ให้ยอดจัดที่ค่อนข้างพอใจฉะนั้นแล้วจัดได้ทุกทุกกลุ่มอาชีพหรือว่าสมมติว่าบางคนที่แบบไม่ต้องการใช้เงินดาวน์นะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับก็ไม่ได้หนักมากนะครับเป็นรถครอบครัวที่อเนกประสงค์พร้อมใช้นะครับทั้งสภาพรถและก็ราคานะเอามา confirm ให้อีกหนึ่งคันนะแน่นอนว่าสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนอยู่แล้วรถพวกนี้มันรู้ประวัติอยู่แล้วนะครับขี่เลขตัวถังเข้าไปในศูนย์นี่ก็เจอแบบละเอียดยิบนะครับทุกคันเลยนะไม่ใช่เฉพาะคันนี้ถ้าเป็นรถกลุ่มสีนี้ นะครับถ้าเป็นรถกลุ่มสีนี้แล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปก็คือ รถพวกนี้นะครับยางเยิงเนี่ยต้องพร้อมใช้มากก็คืออันนี้เป็นยางชุดที่สองแล้วเป็นยางปลายปียี่สิบเอ็ด ใช้อีกยาวๆนะครับเป็น Bridgestone เลยนะ ยางดีมียี่ห้อใช้อีกยาวๆดอกเต็มๆ ใช้อีกสอง สอง สองปีสบายๆนะครับซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มยกเว้นแต่ไปแต่งเพิ่มเองนะเพราะรถกลุ่มนี้มาแบบเดิมๆยังไม่ได้มีการไปตกแต่งใส่สเกิร์ตใส่ล้อใส่แรปอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับซึ่งภายในก็เช่นเดียวกันก็เป็น เบาะ หนังสีน้ำตาลเข้มนะครับหรือน้ำตาลดำก็ว่ากันไปอันนี้ผมไปเก็บมาให้แล้ว นะครับไปเก็บปีกเบาะเพราะมันเป็นทรงทรงสูงแล้วมันเสริมฟองน้ำมา ส่วนใหญ่มันจะทรุดนะครับมันจะทรุดแล้วเป็นเบาะไฟฟ้านะครับอันนี้ไปเสริมฟองน้ำมาให้แล้วนะครับจริงๆถ้าปกติถ้ายังไม่หมดอายุประกันเนี่ยเขาเคลมให้ฟรีนะที่ศูนย์แต่ผมมองว่าเราไปทำเองมันจะเร็วกว่าซึ่งมันงบงบประมาณเพิ่มไม่เยอะนะครับและก็ที่สำคัญที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ ในกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่น่าจะ ไม่น้อยสุดไหมนะครับไม่น้อยสุดแล้วนะครับ อยู่ประมาณแสนแสนกลางๆเนี่ยนะครับ เนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆ คันนี้ไม่แสนห้านะครับ ไม่แสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทถูกกว่านี้ก็มีนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับถูกกว่านี้ก็ไม่เยอะกว่านี้บางทีผมบอกนะครับผมกล้าบอกชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าผมขายรถกลุ่มนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเอาพูดถึงฟังก์ชันออปชันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับจริงๆผมก็รีวิวไปเยอะแหละรุ่นนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่ วี นะ สองจุดสี่ วี ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับมีจอมี navi มีกล้องถอยให้ นะครับนี่ แล้วก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ขับเคลื่อนสองล้อนะครับมี Eco Mode Power Mode นะ นะครับ Sequential แล้วก็ Paddle Shift นะ นี่นะครับเป็นหก speed นะเนี่ย เกียร์อัตโนมัติหก speed ก็ฟังก์ชันออปชันอาจจะไม่ได้เยอะจ๋าที่เดียวแต่ว่ามันเป็นรถที่ ใช้งานง่ายไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่ายมาก นะครับเพราะว่า ตั้งแต่พูดง่ายตั้งแต่ตั้งแต่บล็อกตัวนี้มาตั้งแต่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนจากจาก เค ดี มาเป็น จี ดี เนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนจากสายพาน timing มาเป็นโซ่หมดแล้ว ไม่ต้องไปผ่าตัดหัวใจมันอีกแล้วนะเวลาวิ่งครบแสนห้าไม่ต้องแล้วนะนะครับขอให้ดูแลเขาตามระยะนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องแล้วแต่ว่า ห้าพัน โลหรือหมื่นโลถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์แท้ก็ว่ากันไปนะครับหรือ พวกระบบของเหลวน้ำมันกงน้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนทุก สี่หมื่น โลก็ได้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กองกองเกียร์เฟืองท้ายอะไรพวกนี้ดูแลเขาตามระยะผมบอกเลยว่ารถกลุ่มนี้ทนมากๆดูแลรักษาง่ายมากๆนะซื้อไปยังไงก็คุ้มนะครับซื้อไปยังไงก็คุ้มใช้งานยาวๆ เพราะรถพูดง่ายๆคือรถกลุ่มนี้มันดูแลถึง นะครับดูแลถึง พอเป็นรถคือหน่วยงานเขาบังคับให้ให้ให้เข้าศูนย์ตามตามกฎเกณฑ์ตามกติกาของเขาอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วรถกลุ่มนี้นะครับลูกค้าที่มาเลือกซื้อเนี่ย ไม่ผิดหวัง เพราะว่าผมสามารถปริ้นประวัตินะครับอาจจะเป็นมันเป็นข้อมูล ข้อมูลเชิงลึกที่ที่ปริ้นมาจากศูนย์แหละนะครับอาจจะออกสื่อมากลางสื่อเลยไม่ได้เพราะบางทีมันก็จะมี ชื่อบริษัทเดิมที่เขานี่อยู่นะครับมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ เขาไม่ให้เปิดเผยจ๋าทีเดียวนะเกิดผมเอามากลางเหมือนเมื่อก่อนนี่ไม่ได้แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับเราไม่ทำสุ่มสี่สุ่มห้าแน่นอน นะครับก็ตัว V ก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัว G เขายังผลิตอยู่ไหมตอนนี้นะครับ นะตัว G รู้สึกว่าผลิตมาช่วงสั้นๆแล้วก็หายไปนะนะครับผมก็เลยไม่ได้ตามเลยว่าตัว G เป็นประตูแบบแมนมือมาไม่เป็นแอร์บิดแต่พูดง่ายๆก็ราคารถใหม่ก็ประมาณล้านสองกว่ารู้สึกว่าไม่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 เห็นแล้วมั้ง ถ้ามาขายในท้องตลาดก็ประมาณเก้าแสนกว่าบาทประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะครับเบาะ สามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอน ก็ยังไม่ได้มีการไปปูพงปูพรมอะไรเพิ่มนะแค่นี้มาแบบ standard โรงงานแบบเดิมๆเลยนะยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรส่วนใครจะไปตกแต่งเพิ่มก็ว่ากันหรือใครจะใช้แบบเดิมๆก็ว่ากันไปแต่ผมมองว่ารถกลุ่มนี้ซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดได้ทุกเงื่อนไขแต่ไม่ขายเงินสดนะ <laughs> แต่ไม่ขายเงินสดถ้าเงินสดนี่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเป็นรถหน่วยงานเป็นรถนิติบุคคลนะครับขายจัดไฟแนนซ์ นะครับขายจัดไฟแนนซ์ แต่ซื้อสดก็ว่ากันไปนะครับภาษีภาษีก็ค่อยมาเคลียร์กันแต่ผมอยากขายเงินผ่อนมากกว่าอันนี้พูดให้ชัดเจนเลยเพราะว่าบางทีหลายคน นะครับทักท้วงเข้ามาว่าทำไมไม่แจ้งในสื่อในคลิปแต่ถ้าเป็นที่ผมรีวิวเองเนี่ยนะครับผมจะรีวิวบอกทุกๆคันทุกๆคลิปคันไหนมีไม่มีผมบอกชัดเจนแน่นอนนะครับและรถทุกคันคือผมกล้าการันตีได้เพราะว่า ผมเป็นคนซื้อ นะครับเป็นฝ่ายจัดซื้อพูดง่ายๆอาจจะไม่ใช่ฝ่ายขายจ๋าทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของการดูรถประวัติรถเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสได้คุยกับผมเนี่ยรับรองว่าชัดเจนทะลุปูโป่งทุกคันแน่นอนนะครับ เพราะเหมือนที่ผมบอกไปตลอดแหละนะครับแต่คลิปไหนที่ผมบอกก็คือรถที่ผมเอามารีวิวถ้าโดยเฉพาะคันไหนที่ผมรีวิวเอง ก็ผมเป็นคนจัดซื้อเข้ามาเอง นะครับเกือบทุกคันที่ร้านนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆแต่เพียงแต่ว่าผมจะตอบในฐานะที่ผมเป็นคนซื้อเหมือนกับที่ลูกค้ามาซื้อนี่แหละนะครับคนซื้อกับคนซื้อคุยกันเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับมันก็จะง่ายนะครับหรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของการออกรถการดูรถนะครับการผ่อนการจัดส่งการทำสัญญาก็ปรึกษาส.ศักดาสายตรงได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า ยกหูสายตรงเลยก็ได้นะครับเพราะว่าไลน์อาจจะแอดยากหน่อยนะไลน์เต็มอยู่นะครับฝากติดตามทุกช่องทางของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook ก็แล้วแต่หรืออัปเดตภาพนิ่งรถเข้าใหม่ทุกๆวันที่ เว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ search เจอนะครับ search ใน Google search ใน Facebook ท่านเจอแน่นอนนะครับวันนี้ส.ศักดากับอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะครับปี สองพันสิบหก นะปี ห้าเก้า คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ